ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ มาพูดถึง เรื่องวิธีการ เลือกกล้องในการส่องพระนะครับผม ว่า เราควรใช้กล้อง ประเภทไหนนะครับในการส่องพระ บางคนบางท่านนี้อาจจะไม่ซีเรียสนะครับกับเรื่องของการ ใช้เลนส์กล้องใช้กล้องนะครับในการส่องพระ นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงใน เรื่องของการใช้เลนส์นะครับ กล้องส่องพระนี่ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็หลากหลาย ความคมชัดนะครับตั้งแต่ 10x 15x 20x ขึ้นไปนะครับ โดยมาตรฐานที่เขาใช้กันนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 10x นะครับเริ่มต้นที่ 10x จนไปถึง 15x แล้วก็ 20x นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเลนนะครับอันนี้คือเลน น่าจะเป็นเลน ของนิคอนนะครับผมนิคอนเนี่ย ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,000 กว่าบาทนะครับ เมื่อส่องไปเรื่อยนี่ครับมันจะสว่างนะครับตัวนี้นี่ ให้ความสว่างนะครับในการขยาย มันจะทำให้องค์พระเนี่ยใสขึ้นนะครับผม ใสขึ้นนะครับ มันจะทำให้สว่างแล้วก็มองเนียนตานะครับ อันนี้คือข้อดีของ นิคอนนะครับผมนิคอน นะครับ มาดูอีกเลนหนึ่งนะครับเลนนี้เนี่ย เลนนี้ก็คือเลน งานของประเทศนอกนะครับเป็น งาน Made in USA นะครับ Made in USA นะครับ ยี่ห้อนะครับ รายละเอียดนะครับ IOX ประมาณนี้ เป็นงานที่ ผลิตมาจากประเทศนอกนะครับเดิมทีในกล้องตัวนี้เขาไม่ได้ทำมาเพื่อส่องพระนะครับก็ทำมาเพื่อส่องเพชรส่องไดมอนด์นะครับ เพื่อส่องอัญมณีนะครับ เรานำมาส่องพระนะครับผม ลองเนี่ยครับมันจะไม่ได้ สว่างอะไรนะครับมันจะให้ความคมชัดตามความเป็นจริงนะครับผม อันนี้คือ ความคมชัดตามความเป็นจริงคือมันจะเจาะเนื้อนะครับผม อันนี้นี่ กล้องนอกนะครับกล้อง USA นะครับเจาะเนื้อนะครับเราจะสามารถนี่เห็นเม็ดฝุ่นนะครับนี่ เมื่อเราซูมไปแล้วนะครับนี่เราเห็นเม็ดฝุ่น เห็น นะครับเห็นประกายละอองฝุ่น ทุกเม็ดนะครับนี่มันจะให้ความคมชัดนะครับคือกล้องที่เจาะเนื้อนะครับเขาไว้ส่องอัญมณี มาดูกล้อง ที่ว่าใช้ส่องพระนะครับ ใช้ส่องพระนะครับ นี่มันจะให้ความสว่างนะครับสว่างจ้านะครับ นี่สว่าง แต่ว่ามันจะไม่เจาะเนื้อนะครับผม เนี่ยนี่คือกล้องพวกนิคอนพวกแคนนอนนะครับที่ ส่วนมากเขาใช้กันนะครับผม มันจะให้ความสว่างนะครับแต่ว่ามันจะไม่ เม็ดฝุ่นเม็ดอะไรเนี่ยมันจะไม่ซูมมันจะไม่เจาะนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้า ท่านใดจะใช้กล้องนะครับผมแนะนำให้ใช้ของ พวก งานเยอรมันงาน USA งานนอกนะครับผมกล้องที่ใช้ส่องอัญมณีนะครับ ราคาในปัจจุบันนี้ก็ลงมาแล้วครับเมื่อก่อนนี่ 2,500 3,000 บาทปัจจุบันนี้น่าจะเหลืออยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ อันนี้คือกล้องของ อเมริกานะครับผม นี่นะครับกล้องส่องอัญมณีนะครับ จะเจาะเนื้อ นะครับนี่ มันจะไม่หลอกตาเรานะครับผมกล้องพวกนี้ นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการใช้กล้องนี่นะครับกล้องเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ส่องไปแล้วเนี่ยแยก แท้แยกเก๊ได้เลยแต่ว่า มันเป็นการซูมความจริงนะครับ ซูมขยายให้เห็นความจริงนะครับว่าผ้าเนี่ยมีริ้วรอยมีร่องรอย ซ่อมมาหรือเปล่าหักมาหรือเปล่าเนี่ยก็ใช้กล้องเนี่ยเจาะเข้าไปดู นะครับผม แล้วก็ถ้าจะแยกแท้แยกเก๊ได้นะก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของผู้ที่จับกล้องด้วยนะครับความสามารถของ คนส่องนะครับว่ามีความสามารถ ในการดูพระเครื่องมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับแต่กล้องนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเหมือน ถ้าเปรียบเสมือนนักรบนี่ก็เปรียบเสมือนว่า เป็นมีดดาบเป็นกระบี่ของนักรบนะครับที่ใช้ในการ ออกรบในการต่อสู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้กล้องนะครับในการ พิจารณานะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับเนี่ยถ้าใครชอบ ความสว่างความเนียนก็พวกนิคอนพวกแคนนอนพวกนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครชอบเจาะเนื้อนะครับก็งานนอกงานนอก นะครับ ความหนาก็จะต่างกันนะครับนี่งานนอกเขาจะหนากว่านะครับในส่วนของเลนส์กล้อง นะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับผมใครชอบเลนส์สว่างก็ งานนิคอนหรือแคนนอนนะใครชอบงานเจาะก็ ของนอกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมพูดถึง กล้อง ส่องพระ นะครับผม